วก็กวนน่ะ ซากุโกะ Pro Player Silent Hill F ใช่คุณเจมอ่ะเขาได้100%แล้วอ่ะเขาเก่งมากเลยอ่ะ คุณตัวจะลอง Hogwarts Legacy ไหมครับ ไม่น้องโซพี่อ่ะมาตั้งแต่บ่ายแล้วนะจ๊ะน้องโซไม่มากูว่าแล้วอย่างที่คุณตัวบอกเลยว่าสรุปคุณออยตื่นมาแล้วน้องโซไม่มาว่ะลืมปุ่มแต่อย่าลืมพวกเราก็พอโอเคจ้าได้จ้า ไม่ใช่แนวเลยคุณออย
助けに来たよ。
ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ กรีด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  มา ไอคนทรยศเอา
サクコ、
ซากุโกะทำไมอ่ะ
どうして？
ไอคนทรยศ
何なの？
โหดูแม่งเหวี่ยงโคตรไกล กินเพลินจนลืมเนี่ยทิ้งพี่อ่ะ อ้า
そのまま静かに目を閉じ
หุยลืมเปิดลำโพงไม่ได้ยิน
どうして戦わなくちゃいけないの？ここはまだひな子が来る場所じゃない。
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน กูต้องเพิ่มเสียงลำโพงอะ เออ นี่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 
何をするの？
ทำอะไรของเธอน่ะ
裏切り者。
เออ อืม
自分に嘘をつかないで。
เลิกตอแหลได้แล้วเออหรือเปล่าวะเมื่อกี้กูอ่านถูกปะวะ
裏切り者。
โอ้ยชิบหาย นึกว่าจะมาท่านั้น เอ้า ฮึบฮึบฮึบ อุ้ย stamina หมดว่ะ
裏切り者。
อ้าอ๋อ ไอคนทรยศ ท่าไหน นี่ นี่ ตอแหล เอา เอา ทางไหนวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อุ้ยทางนี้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 อย่าซากุโกะอย่า เอายังไม่หมดอีก เฮ้ยแมวอย่าแมวเย้ no damage อีกแล้วเว้ยเอาโอ้ย เจ็บ โอ้เจ็บ ศอกหก อ้า อุ้ยผู้ชายมาช่วย ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าไม่ค่ะ
大丈夫だ。
ไม่ต้องกลัวนะ
これしき大した。
ไม่มีอะไรต้องกลัว
中級に律令のごとく行うがいい。
จงฟังคำข้า จงหายไป ไปซะ มีผู้ชายมาช่วยค่ะ
つきものの分際でここへ踏み入ろうと正気か。
วิญญาณชั่วร้ายนี่บังอาจเข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย มีอะไรหรอคะ
君についてきた汚れだろ
สิ่งสกปรกพวกนี้จะไม่หลอกหลอนคุณอีกต่อไป
う。もう失せた。
สบายใจได้เลยว่า
安心していい。
ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วนะ
属性に生きる以上、
การที่อยู่บนโลกใบนี้มันก็ต้องเจอเรื่องพวกนี้แหละ
汚れがつくことは仕方がない。払えばいいだけだ。
แต่เราสามารถไล่มันไปได้
行こう。
ไปเถอะ